โอเคนะครับมาพูดถึงคู่นี้ดีกว่าครับที่เรียกว่าหวานกันมากๆแล้วก็เพิ่งจะไปเที่ยวกันมานะครับคุณซีศิวัตรนะครับแล้วก็คุณเอมี่กลิ่นประทุมครับก็ได้มีการสร้างเรือนหอกันไปนะครับและคุณซีก็ออกมาบอกนะครับว่าโอ้โหคุณเอมี่เนี่ยเลือกทุกอย่างแล้วก็จัดการทุกอย่างเองหมดเลยเลยครับ ใช้เวลาหมดไปร่วมปีนะครับการสร้างเรือนหอสุดอลังการของคู่สามีภรรยาครับคุณซีศิวัตรและเอมี่กลิ่นประทุมซึ่งคุณซีเนี่ยก็เผยว่าตอนนี้เรือนหอเกือบจะเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับเหลือเพียงแค่ตกแต่งภายในเท่านั้นซึ่งทั้งคู่ก็จะเป็นคนออกแบบแล้วก็ดูแลเองทุกขั้นตอนตั้งแต่ interior นะครับไปจนถึงเลือกเฟอร์นิเจอร์ในบ้านทั้งหมดงานนี้ถ้าเกิดถามถึงเรื่องงบประมาณที่บานปลายเจ้าตัวเนี่ยบอกว่ากลับเป็นการ save มากกว่าซะอีกรวมไปถึงนะครับก็ยังมีการอัปเดตอาการเจ็บที่ขาเนี่ย
Food hall ใช่ไหมครับ อะไรนะ
7-8 เดือนด้วยแหละครับ
ตกลง food hall หรือ food detail food
อาถามถึงอาการตอนนี้ที่เจ็บ
อ๋อก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว เพราะว่าผมก็ระวังมากขึ้นก็ใส่ที่รัดเข่าทุกครั้งนะวิธีการที่จะทำให้มันหายได้คือเราต้องหยุด ซึ่งเราไม่สามารถทำได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ได้แค่ประคองแล้วก็ระวังไม่ให้เป็นหนักกว่านี้แค่นั้น จริงๆบ้านนี้บ้านส่วนใหญ่จะเสร็จอยู่แล้ว แต่ว่าเราแก้พวกในห้องภายในอะไรอย่างงี้มากกว่าครับ 80% ของบ้านเนี่ยก็ตามเขาที่เขาอยากได้ แต่หนึ่งในนั้นจะต้องมีของผมอยู่ก็คือห้องที่มันเป็นโรงจอดรถ โรงจอดรถผมอยากจะจอดแบบสไตล์ขี่มอไซค์ผมชอบเอารถไปตั้งไว้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าประมาณปีหน้าครับจะเอาให้แบบว่าเสร็จจริงๆเนี่ยแบบว่าที่อยู่ได้ เดี๋ยวทำบุญบ้านไปกันไหมล่ะไม่ต้องไปทำข่าวได้นะ ไปทำบุญไปร่วมบุญกันอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อให้เกียรติในการถ่ายภาพร่วมกับคุณซีแล้วก็ร่วมกับทุกท่านบนเวทีด้วยค่ะในโอกาสนี้นะคะ
นอกจากนั้นนะคะยังเปรยว่าอนาคตข้างหน้าค่ะเตรียมผันตัวไปเป็นคนเบื้องหลังในบทบาทผู้จัดค่ะ แล้วก็รับนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ไว้บ้างแล้ว เหลือก็แค่รอเวลาว่างเท่านั้นเองล่ะค่ะ
ครับก็เมื่อกี้ก็น่ารักอีกนะบอกว่าถ้าเกิดไปทำบุญบ้านเนี่ยก็ไม่ต้องไปทำข่าวนะไปทำบุญกัน
ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะ
เป็นคนชอบแต่งบ้านไหม
<laughs> ก็ชอบนะคะแต่ว่าบางทีก็ต้องขัดสนนิดหน่อย